อ้าว สวัสดีค่ะ สำหรับมื้อนี้รอบแลงเนาะ พรานดำ พรานนาง
คือเปิดหม้อ
พรานโทน จ้า รอบแลงเฮามาเขื่อน
มาเขื่อน ไปลืมได้อยู่บ่
มื้อนี้ไปหนอง
เราแล่นมาเขื่อนพี่น้อง
หวายหลืมบ่หมานค่ะ หมานแต่กระจับ
มาหนองใหญ่
มื้อนี้เฮามาเขื่อนรอบแลงพี่น้อง รอบแลงยายดำกับยายนางเราไปใส่มองไว้ บ่หันนะคะ
ได้อยู่
ห้าโต
เอายามเหรอบ่
โต บ่ได้ยาม บ่ได้ยาม ย่างกลับมา
ย่างกลับมาเห็นก็เลยเก็บไว้ บ่ทันได้ยามนะคะ พาโทนสิตึกแหเก่าแล้วพี่น้อง มารอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เย็นๆ นะคะ ช่วงนี้ เกือบ ช่วงนี้ 6 โมงครึ่งนะคะ 18.30 น. นะคะ ช่วงนี้ มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหมานบ่นะคะ มื้อนี้หมานปลาน้อยหรือปลาใหญ่ค่ะ พี่น้องมันหมานนำกันเด้อ ชมบรรยากาศตอนแลง บ่ว่อยบ่ ฮ้อนเนาะ อ๋อ บาทสองพี่น้อง บาทแรกถ่ายบ่ทันค่ะ ไวหลาย ปลาหยังนะคะนี่ ปลาสร้อย อ้าว พอได้กินได้พี่น้องซ้ำนี่เนาะ บ่ถือไปขี้ลายค่ะ ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้
ตึงหนัก
แค่จักเส้นก็ 3 เส้นบ่นี่ 2 เส้น 2 เส้น
ถือว่าไม่น่า
อ่ะ มาส้มบาทสามค่ะ มาตรฐานเพิ่น มาตรฐานเพิ่นเนาะ ซ้ำนี่เนาะ
บาท 10 ตัว
บาท
บ่ได้แอว
ตัวละ 10 กว่าตัว 20 ตัว ดูๆ ก็ได้หลายเองแหละพี่น้อง
ปลา
พอได้กินค่ะ พอได้กิน
ว่าเสีย
ยังบ่ฮอดทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ แต่ว่ามืดแฮง
2 บาท
มืดมิด สอง อันนี้บาทสาม ที่แน่บ่เห็นปานใดค่ะ นี่ยายดางในปลาอะไรโอ้ ตัวใหญ่เติบเนาะ
ปลา
2-3 นิ้วเนาะ
โอ้
พันโทษ
ใช่แต่มันสร้างออกมา ปลามันไม่มีทางออกแห
ตัวกำลังงามตัวกำลังงามจ้า
เป็นหยังปลาสอย
ปลาซอยค่ะปลาซอย
ปิดไฟวานบอกคือเห็นหงเหรอ
ปิดไฟวาน
ได้ยินเสียงบอกหรือว่าจังใดคือเด็กหรือว่าวานซุ่มบอก
โอ้ไป
ของซุ่ม
ซุ่มบ่นี่ล่ะพี่น้องซุ่มเอาซุ่มบ่
อ๋อ ย่างย่างย่างตอนไปเนาะ ตอนไปก็วานลงเนาะ โอ้ สวยงามสวยงาม
มันคือกวดเลย
3 บาทพี่น้อง
เก็บใส่กันเก็บ
บานสีตัวงามๆเนาะ
บ่ได้มาตึกแหบ่
ตัวงามๆเลย
อ๋อก็เลยมาลองเบิ่ง
ไม่ฟังหลายเลยไม่ฟัง
มันขึ้นเนาะ
มันเอาเนี่ยไม่กินแมงใหม่บ่เหรอ
อากาศมันเริ่มร้อนแล้วเด้ อากาศเริ่มร้อนแล้วปลามันขึ้น
มันละค่ะเพิ่นไปวาน เพิ่นไปตอมตอมแล้วก็วานนะคะ เอาขึ้นมาปลดค่ะรอบนี้
ปลาหน่อยที่หลาย
หลาย เอาขึ้นมาปลดนะคะ
ยังละโทนโทนโทน
น้ำสิงนี่กำลังยาว
<laughs> วานไปนำเต้นไปนำเนาะ
ห้อยยัง
ฟังหมอลำไปนำ
ตัววงนี่อยู่ เนี่ยล่ะ อุ้ง
เอาบ่ห้อยอ่อนสวยเออเดี๋ยวจะเอาออกให้
นึกว่าเสียง ว่ามันเดือดเดือด
ตักแห้งก็มีบ่มา
เสียง
ผ่านทุน อีกแล้วย่อขึ้นบ้างย่อขึ้นบ้าง อ๋อคุณนะ โอ้ คัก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  บ่เสียซื้อผ่านทุนอีกแล้ว ใส่เกาะ ไว้ได้เกาะ <laughs> อ่ะเก็บปลาก่อนค่ะบัด
สดๆร้อนๆสดๆร้อนๆเต็งดงๆเลย
จันนักจันนักสู้ๆหอนๆเต้น ดงดงผ่านทุนว่ะสู้ๆหอน
หาตามๆหาตาม ถือแล้ว
ๆนี่พี่น้องเดี๋ยวถอนแสงเดี๋ยวมาบมาบพี่น้องเอ้ย เอาไง เก็บไงดำเก็บเอ้ยเก็บซอย โอ้เข้าไปนี่จ๋าเก็บเก็บเป็นยังนั่งเก็บ เขาปลดไว้ให้เนาะเขาก็หนีเอาเหหนี <laughs> ผู้หนึ่งเก็บผู้หนึ่งว่านพี่น้อง ผู้หนึ่งสองคนปลดซอยกัน
สามเดี๋ยวเนาะสางแห
ปลดสามคน
เก็บเขาให้เก็บส้องบ่
น้องเอ ยคนนี้เป็นได้หรอบ่
ผู้ที่สามเขาไปเอาแหไปส่ง
อันนี้ถุงนี้ประมาณจักโลมันสิ10โลบ่พี่น้องปวดแขนมื้อนี้ปวดแขน มาเก็บผักซอยมียานางก่อนเด้อบัดเด้อ ไปค่ะพี่น้องเดินทางกลับแล้วค่ะ3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มแล้วค่ะนี่ คุณนะพี่น้องคุณ แม่ยานางก็หิวแบบโอ้ คุณผ่านโทษนี่ไกลๆถอดเสื้อใส่ได้พี่น้อง คุณเดี๋ยวคุณละถุงคุณละถุง คุณ ผ่านโทษไกลๆคุณ หิวเอาห่อเอาเสื้อ เสือห่อเลยว่าสันว่า อ่ะ พี่น้อง โอ้มึงไงมึงไง จนเอาเสือห่อมาพี่น้องเอ้ยจนเอาเสือห่อมา ปิดไฟมั้ง จนเอาเสือห่อมาพี่น้องคนน่ะ แนวใส่เบิด เอ้ย ก็โตงามงามหรอกค่ะพี่น้องแต่ว่า คือว่าเนาะค่ะเนาะปลามันเต็งกันหลาย น้ำแข็งก็บ่ได้มานี่พี่น้องมื้อนี้คิดว่าเพิ่นสิบ่หมาน นี่ มันจะขี้ดินเต็มมือ นี่กระสอบอีกกระสอบหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ใส่กระสอบไว้นะคะ ใส่กระสอบไว้ นี่กระติกพี่น้อง นี่ก็มี ใส่หม้อไว้พี่น้องมันกำลังพยายามค่ะ น่าจะได้มาเพิ่มอีกหลายเติบอยู่ค่ะคิดว่า พี่น้องจะได้กะ จะได้บอกลาพี่น้องแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้ มันเดึกแล้วเนาะพันต้นเนาะ
แม่น
เอออำลาพาจากพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมนี่พี่น้องเด้อจะได้เตรียมตัวเมื่อละค่ะ พันต้น สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ